สวัสดีคนกันด้วยนะครับ ก็นี้จะมาสอนวิธีการเพิ่มหัวใจของคลิปวิดีโอ TikTok นะครับสำหรับใครที่ต้องการเพิ่มหัวใจนะ ก็ขั้นตอนแรกทำตามผมได้เลยนะครับ เข้าไปที่หน้า Google นะครับ แล้วก็ search คำว่า ยู สี่ Panel ได้เลยนะ อ่านี่นะครับ กดได้เลยนะครับ หลังจากเราเข้าสู่เว็บไซต์แล้วนะครับ ใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ ก็ให้คนสมัครสมาชิกก่อนได้เลยนะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลตามเว็บไซต์แจ้งครบถ้วนได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมติ๊กในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะครับ งั้นจะไม่สามารถสมัครได้นะ หรือว่าใครอยากสมัครใช้งานด้วยบัญชี Gmail ก็สามารถกดสมัครใช้งานด้วยบัญชี Gmail ตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่าหลังจากสมัครเสร็จแล้วก็เข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ อ่าสำหรับใครที่เป็นภาษาอังกฤษอยู่นะ ก็ให้คนมาดูตรงรูปธงนี้นะครับ แล้วก็เลือกเป็นประเทศไทยได้เลยนะครับ ในส่วนของค่าเงินก็กดตรงนี้ได้เลยนะ แล้วก็เลือกเป็น ที เอช บี ครับตัวนี้ อ่า นี่นะครับ ก็เป็นยอดเงินไทยเรียบร้อยแล้วก็ภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้คนมาดูคำว่าหมวดหมู่ตรงนี้ได้เลยนะ เลือกหมวดหมู่ที่ต้องการใช้บริการได้เลยนะครับ Facebook ไอ จี TikTok YouTube ก็สามารถมาเลือกดูได้นะ เลือกเป็น TikTok นะครับ ก็จะเป็นถูกใจครับตรงนี้เลยนะ กดเลือกได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกบริการ TikTok ก็จะเป็นตัวบนสุดเลยนะครับ อ่า ลิงก์นะครับที่เอาลิงก์ให้ทุกคนไปที่หน้า TikTok ของผมเองนะ แล้วก็เลือกคลิปวิดีโอนะครับ ที่ต้องการเพิ่มหัวใจผมจะเลือกเป็นคลิปนี้นะครับ ก็มีอยู่สองสูตรหัวใจนะ คัดลอกลิงก์แล้วก็มาวางครับแบบนี้ แล้วก็เลือกปริมาณที่การเพิ่มนะ ผมจะเทสให้ดูสักหนึ่งร้อยหัวใจแล้วกันนะครับ ก็ค่าใช้จ่ายแค่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ เท่านั้นก็ถูกมากเลยนะครับ ก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ อ่าเรียบร้อยแล้วครับ ตรงนี้ก็ไปดูประวัติสั่งซื้อได้เลยนะครับ อ่าสถานะก็รอดำเนินการอยู่นะครับ ก็ให้คนสามารถรอยอดขึ้นได้เลยนะครับ ตรงนี้ ในส่วนของเครดิตนะ ใครที่ยังไม่มีเครดิตนะครับ ให้ทุกคนไปที่เติมเงินก่อนครับตรงนี้ แล้วก็เลือกช่องทางที่ต้องการเติมเงินนะครับ มีสามช่องทางให้เราเลือกเลยนะ คริปโต เครดิต แล้วก็พร้อมเพย์นะครับ ใครสะดวกช่องทางไหนก็สามารถเติมช่องทางนั้นได้เลยนะ ในส่วนของตั๋ว ticket นะสำหรับใครที่มีปัญหานะครับ ก็ยอดไม่ขึ้นยอดขึ้นช้าก็สามารถแจ้งแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ ในส่วนของแนะนำเพื่อนนะสำหรับใครที่อยากมีรายได้พิเศษนะครับ ก็สามารถคัดลอกลิงก์แนะนำเพื่อนตรงนี้ส่งให้เพื่อนของคุณได้เลยครับ เราจะได้อัตราคอมมิชชั่น สองเปอร์เซ็นต์ เลยครับตรงนี้นะ อ่ากลับมาดูดูที่หน้า TikTok ของเราว่าขึ้นยังนะครับ ตอนนี้ยังไม่ขึ้นผมตัดไปตอนที่ยอดมันขึ้นเลยแล้วกันนะครับ เฮ้ยผมก็ผ่านไปประมาณห้านาทีแล้วครับ ก็ยอดหัวใจก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไวมากนะ ก็สำหรับใครที่อยากมีพูดมียอดไลค์คลิปวิดีโอ TikTok เยอะๆนะ ก็สามารถมาทำพร้อมผมได้เลยครับ แบบนี้นะสำหรับใครที่ต้องการเพิ่มหัวใจก็สามารถค้นหาคำว่า ยู โฟร์ panel ใน Google ได้เลยนะครับ หรือว่าจะคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้นะเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้นะครับวันนี้ขอตัวก่อนสวัสดีครับ